สวัสดีครับสมาชิก ทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง อกครุฑเศียรบาท วัดระฆัง เป็นพระในยุคปลายเจ้าประคุณสมเด็จเป็นผู้สร้างนะครับ ในราวปี สองพัน สี่ร้อยสิบสาม ถึง สองพัน สี่ร้อยสิบห้า ก่อนที่เจ้าพระคุณท่านจะ มรณภาพนะครับ ซึ่งประวัติการสร้างโดยละเอียดเนี่ย ความเป็นมาปาฏิหาริย์เรื่องเล่า เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง สำหรับองค์นี้ พ่อใหญ่มหากล่าวไว้ในช่องมหาส่องพระบ้านแล้วนะครับ สมาชิกท่านใดที่ อยากจะฟังเรื่องราว ว่าทำไม ชื่อองค์เศียรโตหรือองค์เศียรบาทเนี่ยลองไปศึกษาค้นคว้าเสิร์ชดูในช่องมหาส่องพระบ้านนะครับท่านสร้างสำหรับ เจ้านายฝ่ายใน เจ้านายชั้นสูงที่จะไปเป็นข้าหลวงประจำแคว้นต่างๆในสมัยก่อนนะครับ แหลมมาลายูภาคใต้ นครวัดนครธมเสียมเรียบปอยเปต แล้วก็ทางหลวงพระบาง เชียงตุงเชียงของไปทางนู้นนะครับ ที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยสมัยก่อนเป็นดินแดนของไทยนะครับ เมื่อฝรั่งเศสเข้ามาในปลายรัชกาลที่สี่ต้นรัชกาลที่ห้าเนี่ย เราก็เสีย ดินแดนไปบางส่วนเพื่อที่จะรักษาสยามไว้ นะครับตามประวัติที่เราทราบกัน แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ เวลาเจ้านาย จะไปปกครอง แคว้นต่างๆที่พ่อใหญ่มหาเอ่ยชื่อมาเมื่อกี้เนี่ย ก็จะมากราบเจ้าประคุณสมเด็จ เพื่อที่จะมา รับของฝันเพื่อเป็นกำลังใจกราบลาท่านท่านก็จะสร้างพระสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้นะครับ ดังนั้นใครมีองค์เศียรโตเนี่ยถือว่าเป็นใหญ่เป็นโต เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งด้วยลาภยศบารมีสรรเสริญนะนี่องค์เศียรโตหรือองค์เศียรบาทนะ อกคุดเศียรบาทอย่างเงี้ยหรือว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เศียรโตอย่างเงี้ยนะ สมัยก่อนเขาจะเรียกรวมกัน <laughs> เพื่อนๆพ่อใหญ่มหาเองก็ก็ยังไม่เข้าใจในการ เรียกขาน แต่ตำราที่ศึกษามาโดยตลอดเนี่ยก็มักจะเรียกว่าองค์เศียรโต หรือองค์เศียรบาทคู่กันไปนะแต่ปัจจุบันนี้ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกนะองค์เศียรโตก็คือองค์เศียรโต องค์เศียรบาทก็คือองค์เศียรบาทนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีใครเกิดทัน ถ้าหากว่าเพื่อนสมาชิก อยากจะศึกษาเพิ่มเติมก็ไปไปศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ แต่องค์นี้พ่อใหญ่มหาตั้งใจจะนำมาเพราะว่าเพื่อนสมาชิกได้ ไปเจอแล้วก็นำมาถาม นะพ่อใหญ่มหาก็ตอบเหมือนที่ตอบเมื่อกี้นี้ว่า องค์เศียรโตหรือมีคำว่าหรือหรือองค์เศียรบาทนะ เอาตามนี้นะครับ เหมือนเราเรียกสมเด็จวัดระฆังนะพิมพ์ใหญ่ หรือพิมพ์พระประธานสมัยก่อนเนี่ยพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธานเนี่ยเป็นองค์เดียวกันนะ นะจะมีหรือนะครับ พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธาน แต่ปัจจุบันเนี่ยพิมพ์ใหญ่ก็คือพิมพ์ใหญ่เนี่ยพิมพ์พระประธานก็คือพิมพ์พระประธานนะเอาเอาแบบนั้นนะ ก็ไม่เป็นไรละครับเป็นเพียงแค่ การกล่าวเรียกขานแต่ความจริงก็ ให้เราไปศึกษาดูนะครับนี่คือด้านหลัง ด้านหลังนะครับนี่คือด้านข้างนี่คือด้านหน้านะครับ องค์เศียรโตหรือองค์เศียรบาทสวยไม่สวยประการใดเนี่ยแล้วเรา จะดูกล้องขยายนะ ไปพร้อมกันเนี่ยเพื่อนๆดู ดูลักษณะเต็มองค์เขาเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆอาจจะดูชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะกล้องพยมหาเองก็ราคาไม่แพงนะครับไม่ถึงหมื่นบาทกล้องขยาย ทีนี้เรามาดูไปพร้อมกันว่า ด้านในเป็นยังไงทำไมเพื่อนสมาชิกท่านนี้ถามมา แสดงว่าตาท่านตาท่านแหลม <laughs> ตาท่านแหลมท่านท่านสังเกตนะ ท่านอยากดูเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำที่เกิดขึ้นนะเม็ดเดียวนะ ขอดูสักครั้งท่านว่าอย่างนั้นนะขอดูอีกรอบนะเลยเอามาให้ดูนะ ไม่น่าเชื่อว่าองค์นี้องค์เดียวจะมีเม็ดเหล็กไหลท่านว่าอย่างนั้นนะ คือเหล็กไหลไผ่ดำอะนะตามที่ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกนะเพื่อนสมาชิกก็ เราคุ้นเคยกันแต่คำว่าเหล็กไหลไผ่ดำนะ เหล็กไหลเงินยวงก็มีนะ เหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไผ่ดำ นี่นี่คือ ดูกันแบบใกล้ๆนะ เขียวก้านบุหรี่แห้งเลยนะเหมือนเขียวกับถ้าเราไปเที่ยวทะเลนะ ไปเที่ยวทะเล เราก็จะเห็นโขกหินตามริมเลนะถูกความเค็มถูก แสงถูกอากาศ เขาก็จะขึ้นตะกอนเขียวๆอย่างนี้แหละ เพื่อนๆดู เห็นไหมครับดูซุ้มระฆังนะ ดูซุ้มระฆัง เนี่ยดู เป็นไงครับ ดูแบบโอ้โหแบบ ขนลุกขนพองเลยนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นเหมือนกับเป็นคราบฟองเต้าหู้นะ เหมือนกับฟาบฟองเต้าหู้ขึ้น อยู่เหนือผิวพระนะ นะ เห็นไหมครับเนี่ย เพื่อนสมาชิกดู ดูพระอุระท่านนะครับ เนี่ย ดูแขนดูขา ดูรูปร่างดูลักษณะฐาน ต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆนะครับ ว่าทำไมฟองเต้าหู้ ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกเป็นยังไง นี่ไซส์เป็นแก้วเลยเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับดูเม็ดเหล็กไหลไพดำสิครับ นี่คือเนื้อพระสมเด็จนะ ที่อยู่ในมือชาวบ้านอย่างพวกเรานะเพื่อนๆอย่างเงี้ยมหัศจรรย์ไหมครับ อย่างเงี้ย ถ้าองค์นี้ไปอยู่กับมือมือ มือคนมียศมีตำแหน่งนะ ก็อย่ามาหาว่าเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะนี่เพื่อนๆดูสิครับ ดูคราบฟองเต้าหู้นะดูเม็ดแดงเม็ดดำนะ เนี่ย ดูการ การหลุดการกัดการเซาะของมวลสาร เพื่อนๆดูสิครับ มหัศจรรย์มากนะ ส่องเนี่ยไม่อยากวางเลยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ เนี่ยเราก็เรียกว่าแคลไซต์อนาคอไนต์นะครับ ผุดขึ้นในเนื้อพระ เม็ดดำ เม็ดเทา เห็นไหมครับนี่ สวยงาม เรา ศึกษาเราก็ต้องสังเกตนะเพื่อนๆสังเกตว่า เนื้อนี่คราบ คราบน้ำมันตังอิ้ว นี่คือใกล้ๆนะครับ เนี่ยดูแบบใกล้ๆ สวยงาม ดูนี่ระยิบระยับส่องกลางแดดนี่เหมือนเกล็ด เหมือนแก้วเลยนะ ปูนเปลือกหอยนี่เป็นเป็นเกล็ดแก้วเลยนะระยิบระยับ เพื่อนๆดูสิครับ ดูดูเม็ดเหล็กไหล ดูเม็ดเหล็กไหลเม็ดนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับค่อยๆดู สวยงาม งามแท้ๆนะ ยากที่จะ หาสิ่งใดมาเปรียบได้นะ ดูด้านหลังนะครับทีนี้ เพื่อนๆดูด้านหลังดูเม็ดนี้นะ ที่เพื่อนสมาชิกถามมา ดูเม็ดเหล็กไหลสิเพื่อนๆ เหล็กไหลไพดำ องค์เนี้ยเอามาให้ดูทีไรมีแต่คนขอเปิดราคา ขอพระยมหาเปิดราคาเลยนะครับองค์เนี้ย เนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดเหล็กไหลเม็ดนี้สิครับ ถ้าเศรษฐีคหบดี ผู้มั่งมีทั้งหลายหรือ นายพลนายพันแม่ทัพนายกองดูคลิปนี้อยู่นะ เป็นใหญ่เป็นโต อารัธนาขึ้นคอนี่ ออกศึกออกรบนี่ โอ้โห เพื่อนๆดูสิครับนี่ ดูดูเม็ดเม็ดเหล็กไหล ไผ่ดำแล้วมาดูเม็ดพระธาตุนะ ดูเนื้อ เพื่อนๆดูเม็ดนี้นะ อันนี้คือเม็ดแดงนะ เศษอิฐพระซุ้มกอกำแพงเห็นไหมครับ นี่คือเม็ดนี้ที่เพื่อนๆเห็นนี่มันคือเม็ดแดง ค่อยๆดูกันไปนะครับเนี่ย ไม่แพงนะครับ องค์นี้ถูกใจก็ ตกลงราคากันเลยนะครับเนี่ยถ้าท่าน ถ้าท่านเศรษฐีคหบดีผู้มั่งมีทั้งหลายนายพลนายพันแม่ทัพนายกอง อยากจะได้องค์นี้ไปครอบครองมาเลยนะครับ เพื่อนๆดูเม็ดนี้มหัศจรรย์ไหมครับ เม็ดเหมือนรูปหัวใจทั้งสองดวงนะเนี่ย ทหารเสือราชินีหัวใจสีม่วงอะนะ <laughs> เนี่ยนี่เหมือนรูปหัวใจนะหรือหรือพ่อมหาจินตนาการไปเองเนี่ย นี่คือเม็ดแดงนะเพื่อนๆนี่คือหัวใจนะ แล้วก็เพื่อนๆดูเม็ดพระธาตุเห็นไหม เม็ดพระธาตุนี่ก็หัวใจนะเนี่ยเนี่ยหัวใจเห็นไหมครับ เนี่ยเหมือนรูปหัวใจเห็นไหมครับ นี่ก็เหมือนรูปหัวใจเคียงข้างอยู่คู่กันนี่คืออะไรครับ มันเป็นเหตุบังเอิญก็จริงแต่ก็คงจะ เป็นเหตุบังเอิญนะแต่ว่า มาบรรจบกันเนี่ยคือทุกอย่างในจักรวาลทุกอย่างบน จักรวาลเนี้ยในจักรวาลบนจักรวาลเนี้ย การมาเจอกันการเจอสิ่งใดไม่ใช่เหตุบังเอิญนะ แต่ว่าเรามองไม่เห็นสิ่งนั้นเป็นควอนตัมเป็นโมเลกุลเป็นอิเล็กตรอนเป็นนิวเคลียส ต่างๆชักพาดึงนำให้เรามาเจอกัน มาเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้มันไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอกครับต้องมีเหตุ เพียงแค่ว่าเรา เรา นักปฏิบัติถึงจะรู้นะเพื่อนๆนะ จิตที่ละเอียดจิตที่ฝึกมาดีแล้วนะ เห็นสิ่งใดย่อมรู้สิ่งนั้นนะ เห็นสิ่งใดย่อมรู้สิ่งนั้น แต่มนุษย์เราทั่วไปก็จะมองข้ามมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยเห็นไหมครับเหมือนรูปหัวใจไหมครับทั้งสองดวงเลยนะ เนี่ยเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับโอ้โหเม็ดพระธาตุเนี่ยไม่รู้ว่ากี่เม็ดนะเนี่ย ลอยเลยนะเนี่ยเม็ดพระธาตุยาวๆเห็นไหมครับนี่ ดูเนื้อพระสิครับ เปรี้ยวหวานมันเค็มนี่เหมือนแบบ เนื้อพระนี่แบบ เก่าทันยุคจริงๆเพื่อนๆดูสิครับเนี่ยดูเม็ดเนี่ยเม็ดก้อนผงพุทธคุณนะ ไม่ใช่เม็ดพระธาตุนะอย่างเงี้ยเพราะว่า เม็ดก้อนผงพุทธคุณนะ เม็ดแบบนี้ อันนี้คือเม็ดพระธาตุเห็นไหมเพื่อนๆนี่ใสเป็นแก้วเลยนะเม็ดพระธาตุเนี่ย เพื่อนๆดู สวยไหมครับนี่ นี่คือความงามนี่คือศิลปะ คนโบราณโบราณนะ ได้ทำขึ้น ให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลังนะครับทีนี้ดูด้านหลังแล้วก็มาดูด้านข้าง เราดูด้านข้างก่อนนะครับนี่ด้านข้างเป็นยังไงครับนี่ เนื้ออย่างเงี้ยเวลาส่องกลางแดดระยิบระยับปูนเปลือกหอยนะครับเนี่ย เหมือนเกล็ดเพชรเลยนะนี่เพื่อนๆดู เหมือนแก้วนะเหมือนเพชรนะ เจรไนเนี่ยเป็นเพชรเลยนะเพื่อนๆเม็ดเนี้ยเห็นไหมครับเม็ดพระธาตุเนี่ย เหมือนกับเพชรเนี่ยระยิบระยับนะ ก้อนเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ย มหัศจรรย์นะเนี่ยเม็ด เม็ดดำ เสร็จ เรียกว่าเหล็กไหลไฟดำนะครับเนี่ย เป็นเม็ดเม็ดเป็นก้อนๆเป็นจ้ำๆเป็นไตๆเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆดูเม็ดพระธาตุ พระเอกมหา องค์นี้ถ้าหากว่าใครเป็น เป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจนี่ ต้องมีองค์นี้ติดคอนะ เป็นใหญ่เป็นโตมากล้นบารมีนะ ถ้าใครเป็นนายพลนายพันนายกองแม่ทัพนี่ต้องมีองค์นี้นะ รีบ ถ้าใคร เศรษฐีคหบดีผู้มั่งมีทั้งหลายถ้าเจอคลิปนี้รีบติดต่อมานะครับนี่ ดูสิครับดูน้ำมันตังอิวสิครับนี่โอ้โห สร้างสำหรับเจ้านายที่จะไปครองเมืองนะเนี่ยเพื่อนๆดู เนี่ยดูเม็ดดำแล้วก็ดูเม็ดพระธาตุ เหมือนเหมือนเพชรเหมือนก้อนเพชรหินเพชรนะ เดียวๆเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย หายากมากแพงนะครับองค์เนี้ย ถ้าเอาขึ้นคอเนี่ยโอ้ฉ่ำเนื้อจะฉ่ำเนื้อนี่มันวาวฉ่ำเลยนะถ้าขึ้นคอเป็นประจำเนี่ยพ่อใหญ่มหานานๆขึ้นคอ อาราธนาเป็นองค์ประจำกาย เนื้อท่านจะแห้งอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยดูเม็ดพระธาตุเป็นหยาดนะเป็นเม็ดน้ำฝนเลยนะเนี่ยนะเป็นเม็ดน้ำเลยนะ ดำๆนี่ก็คือเหล็กไหลไผ่ดำนะ เพื่อนๆดูสิครับ ขอบข้างเห็นไหมครับนี่ดูเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเหล็กไหลไฟดำสิครับนี่ ดูแล้วนี่ขนลุกขนพองเลยนะ เพื่อนๆดูเม็ดนี้สิครับ เม็ดเหล็กไหลพยายามค่อนข้างเยอะนะหลายเม็ดนะครับองค์นี้ เพื่อนสมาชิกจึงขอดู ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ท่านสังเกตเห็นจึงขอดู เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ